ช่วงนี้ท่านประธานในพิธีก็ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อิมินาสการเรนา สังฆังปูเชมา อะระหังสัมมาสัม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวปโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนาปโยตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมา กนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปา นุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาอสังกิเลธาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมา กวิจารมาตาธรรมาอวิตากาวิจาราธรรมาปิติสหคตา สุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมาทัสเน ตาภาธรรมาภาวนายปหาตาภาธรรมา วัฏสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเน
ลำดับต่อไปนะครับก็จะได้เข้าถวายซองจตุปัจจัยกับผมก็จะได้พากล่าวคำถวายอิทังเม ยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตะโย ขอส่วนบุญนี้ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วในวันนี้จงสำเร็จแด่คุณพ่อธนากิจซื่อตรง และญาติของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่านด้วยเถิดสา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปคัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
สรรพสิ่งทั้งมวล ล้วนไม่เที่ยง เกิดเพื่อเพียงแตกหายมลายสูญ ใครหลงลืมพันผูกทุกเพิ่มพูน เพราะต้องหมุนไปตามความเปลี่ยนแปลง มีหัวเราะมีชื่นชม มีสมหวัง มีพลาดพลั้ง มีร้องไห้มีหน่ายแหนง ต้องต่อสู้ ต้องดิ้นรน จนสุดแรง มาถึงแหล่งสุดท้าย ตายทุกคน กราบนมัสการพระครูพิสารสังฆกิจ ค่ะลำดับต่อไปเป็นการมอบทุนสาธารณประโยชน์ ยี่สิบแปด หน่วยงานด้วยกัน การเรียนเชิญคณะญาติด้านหน้าฌาปนสถานนะคะเพื่อเป็นเกียรติมอบ ทุนสาธารณประโยชน์ให้กับหน่วยงาน และเรียนเชิญตัวแทนที่ได้ เรียนให้ทราบแล้วนั้นได้เตรียมความพร้อมเพื่อออกมารับนะคะทุนจากทางเจ้าภาพเพื่อเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในวันนี้ได้รับเกียรติจากพันจ่าโททวีพิมพ์อุบลนายอำเภอบ้านกรวด ให้เกียรติทอดผ้าปฐมบังสุกุลบนฌาปนสถานเรียนเชิญค่ะ
พร้อมกันนี้กราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระครูภัทรกิติโสพลด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านกรวดเป็นองค์พิจารณา ชักผ้าบังสุกุลกราบนิมนต์ครับ
ชีวิตคนเราก็เท่านี้ ตายเป็นผีต้องลงโลงอย่าสงสัย ถึงใหญ่โตคับฟ้าสักเพียงใด ก็ไม่ใหญ่ไปกว่าโลงเมื่อลงนอน ขอบคุณท่านพันจ่าโททวีพิมพ์อุบลนายอำเภอบ้านกรวดให้เกียรติทอดผ้าปฐมบังสุกุล เนื่องด้วยท่านธนากิจซื่อตรงเป็นผู้ที่ มีความดีและประกอบคุณประโยชน์ รับใช้แผ่นดินในบทบาทของตนเองมาตลอดระยะ เวลาของการปฏิบัติหน้าที่นะคะในบทบาทของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น มีผู้ให้ความเคารพนับถือเป็นจำนวนมาก ต่อไปเป็นการทอดผ้าบังสุกุลบนฌาปนสถาน ในชุดที่หนึ่ง เรียนเชิญนายอุดมแซ่ตังอดีตนายกเทศมนตรีตำบลตาจงพี่ชายผู้วายชน นายวรวุฒิประภาสิริพันธ์ นายสุพลนิ่มหัตถาอดีตกำนันตำบลถาวร นายไพศาลโพลใส ข้าราชการบำนาญ สี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนเชิญครับคุณพ่ออุดมแซ่ตังคุณวรวุฒิประภาสิริพันธ์คุณสุพลนิ่มหัตถาคุณไพศาลโพลใสครับ สี่ท่านเรียนเชิญครับ
กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปพิจารณาภาพบังสุกุลกราบนิมนต์ค่ะ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ มีชีวีแสนสั้นนักยากอยู่ยั้งเกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยังควรสร้างเสริมเติมความดี ต่อไปในชุดที่สอง ได้รับเกียรติจากคุณไตรมิตร นคราวนาสกุลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียน นายฉัตรพลชัยวงเพ็ญปลัดเทศบาลอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี คุณสมศักดิ์พงศ์ทิพากร คุณจุธามาศพงศ์ทิพากรในชุดนี้สี่ท่านทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญค่ะ
เวลาของคนเราไม่ยาวนัก ควรรู้จักจัดวางอย่างเหมาะสม อย่ามัวพร่าเวลาเพราะคารม อย่าโง่งม แลทุกข์ ชวนเปลืองใจ